นะฮะขอแนะนำตัวฮะคุณครู
ครับผมนาวาตรีโชคชัยชูตระกูลนะครับ ยินดีต้อนรับครับ
ครับฮะ ท่านนาวาตรีโชคชัยนะครับร่วมบรรยายปะการังด้วยนะครับ ก่อนที่จะทราบนะฮะชีวิตของปะการังนั้นนะครับเจริญเติบโตอย่างไรนะครับแล้วก็เป็นห่วงโซ่อาหารให้กับ นะครับประชาชนชาวไทยอย่างไรบ้างนะครับ ขออนุญาตมองไปที่วิวต่างๆก่อนนะครับตอนนู้นผาวชิราลงกรณ์นะครับนะฮะ มองวิวเล่นๆก่อนนะฮะผาวชิราลงกรณ์นะครับ นู่นนะฮะบ้านหลังใหญ่ๆนะครับสีขาวๆสลับฟ้าเล็กๆนะฮะ ผู้บัญชาการนาวิกโยธินนะครับท่านปัจจุบันนะครับ นะฮะท่านพลเรือโทสนธยาน้อยฉายาครับ ตัวนู้นมารีนรีสอร์ทครับหลังคาเขียวๆนะฮะ ถัดไปเป็นเขาหัวแหลมครับเขาหัวแหลมที่เราไปเอาปะการังมานะครับเราขยายพันธุ์กันนะครับ แล้วก็ภูเขาถัดไปด้านโน้นเป็นเกาะฮะ นะฮะที่เต่านะครับมาวางไข่นะครับ หลังจากนั้นมาที่เกาะเล็กๆนะฮะกลางทะเลเรียกว่าเกาะไก่เตี้ยนะฮะ สมัยก่อนปู่กันเนี่ยจะเอาไก่เตี้ยมาปล่อยนะครับ แล้วก็เลี้ยงตรงนี้นะครับนะฮะเกาะไก่เตี้ยจะมีปะการังมากเลย มองไปที่น้ำทะเลสิครับว่ามันจะมีเงาดำๆที่น้ำนั่นแหละฮะนั่นคือใต้น้ำเป็นปะการังนะครับ นอกเหนือจากนู้นก็คือล่องน้ำที่เรือขนส่งหรือว่าเรือรบนะครับของทหารเรือวิ่งนะครับ เราขอสงวนพื้นที่ตรงนี้นะครับไม่ให้เรือตังเกเข้ามานะครับ เอาปลาหรือว่าเอาปะการังเอาปูของเราตรงนี้เราสงวนไว้นะครับ จึงขอขยายพันธุ์ปะการังนะครับ ลำดับต่อไปก็คงเข้าสู่นะครับว่า ชีวิตของปะการังนะครับมันมีหลายชนิดมากมายเหลือเกินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปะการังเห็ดนะครับเป็นปะการังสมอง อะไรนะฮะ เห็ด เห็ดนะครับไม่ใช่เห็บนะฮะดอกเห็ด ดอกเห็ดครับหรือปะการังสมองนะครับ แต่ที่เรานะครับเราอนุรักษ์กันมากแล้วขยายพันธุ์ได้เติบโตเร็วที่สุดนั่นคือเจ้าโพลิป เจ้าโพลิปตัวนี้แหละ ก็คือปะการังเขาฟางนะฮะ ได้ทราบกันก่อนว่า นี่คือปะการังนะฮะ ขออนุญาตใครไปหยิบในถังมาอันนึงสิฮะถังสีน้ำเงินนะครับแง่งหนึ่งนะฮะ อันนี้คือ สิ่งที่ตายแล้วนะครับตายแล้วก็จะเป็นขาวๆอย่างนี้ฮะเดี๋ยวจะให้ดูของจริงว่ายังไม่ตายนั้นเป็นยังไงนะครับ อันนี้รวมตัวกันเป็นโคโลนี นะครับถ้าคนไทยอยู่คอนโด คอนโดนะครับปลูกคอนโดแต่ว่านี่คือโคโลนีนะครับตัวของเขาชื่อโพลิปนะครับในคอนโดของเขาเนี่ยหรือว่าโคโลนีเนี่ยครับ มันจะมีรูเล็กๆเต็มเลยฮะ นะฮะอันนี้ยอดหักนะครับ สีขาวคือตายแล้วนะครับ ไม่สามารถขยายพันธุ์ได้แล้ว แต่สี เทาหรือว่าเทาอมฟ้า เทาอมเขียวจะมีหลายสีนะครับ เทาอมฟ้า เทาเข้มออกน้ำตาลนะครับ อันนี้สามารถขยายพันธุ์ได้นะครับกลิ่นของเขาจะขาวๆนะฮะ ขาวๆน้องอาชาดู ขาวๆนะครับ ขาวๆกลิ่นทะเลนะครับ เจ้าโพลิปตัวนี้จะอยู่ในรูเนี้ยเต็มไปหมดเลยฮะ มีใครทราบไหมใครได้เรียนมาบ้างครับ มีไหมครับ ยกมือฮะ มีไหมครับ ไม่มีนะ ตัวจะใหญ่ประมาณ1 ถึง 5 มิลเท่านั้นเองนะครับ ตัวเล็กๆรูเต็มไปหมดเลยครับ ตัวที่ใหญ่มากที่สุดจะอยู่ตรงปลายนะครับ ปะการังที่สมบูรณ์เนี่ยตรงปลายกิ่งเขาจะออกสี อ่อนแล้วก็ชมพูนะครับ อ่อนและชมพูนะครับ ปลายกิ่งนั้นนะครับ รวมตัวกันนะครับ เป็นโคโลนีเจ้าโพลิปนี่แหละนะครับ วิธีขยายพันธุ์ของเขามี2อย่างนะครับ ขยายพันธุ์ของเขามี2อย่างใครทราบบ้างฮะมีอย่างไรบ้างครับ2แบบครับ
คชาเรียนมาแล้ว
อาจารย์เรียนมาแล้ว
นะครับ เอาแบบที่หนึ่งกันแบบที่หนึ่งคือขยายพันธุ์เองโดยการผสมพันธุ์ทางพันธุกรรม นะฮะ คือการปล่อยไข่ไปนะฮะ ได้ทราบแล้วการปล่อยไข่ไข่ของเขาเนี่ย นะฮะฟองจะเล็กมากแล้วก็วงลีลีเหมือนไข่นั่นแหละนะครับ นะฮะ วงลีลีนะฮะเล็กๆนะครับไข่ของเขามีทั้งหมด3สีมีสีอะไรบ้างครับใครทราบไหมครับ
แดงเขียวน้ำเงิน
เอาบอกเลยนะฮะสีส้มอ่อน
อ่อน
สีแดงอ่อนและสีเขียว
อ่า
ถูก เดี๋ยวไปรับรางวัลกันครับ นะครับ เอาทีนี้เดี๋ยวจะมีคำถามนะใครตอบถูกแล้วเป็นความรู้นะครับ
บูดาเปสต์เหรอพี่ แดงเขียวน้ำเงินไม่ใช่ แต่แม่สีแม่สีของสี
ครูโอและพี่โชคเนี่ยจะให้รางวัล แต่ยังไม่บอกว่ารางวัลอะไรรับรองได้ว่าเป็นสัญลักษณ์ของทหารเรือแน่นอน ปะการังผสมพันธุ์กันมากที่สุด ในเดือนอะไรถึงเดือนอะไรและ บรรยากาศอย่างไรครับ
บรรยากาศอย่างไรด้วยกัน
บรรยากาศอย่างไรครับ
โรแมนต์หน่อย ค่ะ
ในเดือนอะไรครับ
เปิดอินเทอร์เน็ตเลย
ใครรู้ไหมครับยกมือตอบเลยครับกล้าเลยฮะ
กุ๊ก
ตอบเต็มเลยไม่มีใครสู้นะฮะยอมแพ้ใช่ไหมฮะปะการังจะผสมพันธุ์กันมากที่สุดคือปล่อยรังไข่แล้วมีน้ำเชื้อไข่เขาจะเป็น น้ำมันผสมน้ำ ลอยล่องลอยล่องลอยไปผสมเชื้อแล้วก็ไปเกาะที่แข็งนี่แหละเกาะที่แข็งยึดก้อนหินแล้วก็ก่อตัวเป็นโคโลนี โคโลนีคือสร้างตึกนี่แหละฮะ นะครับ ผสมพันธุ์กันมากที่สุดเดือนกุมภา ถึงเดือนเมษายนอันนี้ กุมภาถึงเมษาแล้วคลาสสิกที่สุดคือผสมพันธุ์แบบไหนครับนี่ คำถามคลาสสิกที่สุดเลย ใครรู้ครับคลาสสิกที่สุดเลยอันนี้เป็นเรื่องคลาสสิกแล้ว มีใครรู้ไหมครับยกมือเลยฮะ ไม่รู้หนึ่งไม่รู้สองไม่รู้สามไม่รู้สี่ ไม่รู้ห้าหมดเวลาครับ ผสมพันธุ์กัน ระหว่าง ตะวันตกดินแล้ว ถึง 2-3 ชั่วโมงนะครับ ประมาณ 2-3 ชั่วโมงและนิยมผสมพันธุ์มากที่สุดไม่ว่าทะเลอันดามันหรือว่าทะเลอ่าวเตยงาม พระจันทร์เต็มดวงไงนี่ พระจันทร์เต็มดวงแล้วประมาณสัก 3-4 วันเขาจะปล่อยเชื้อออกมาเต็มเลยฮะ มาผสมพันธุ์กันอย่างสนุกสนานนะฮะ <laughs> นะครับคลาสสิกมากนะฮะ แล้วอุณหภูมิของน้ำก็ 20 องศาไม่เกิน 32 นะครับต้องทะเลใสด้วยนะฮะทะเลขุ่นไม่ผสมนะฮะต้องทะเลใสน้ำสะอาด เขาจะอยู่ตั้งแต่ผิวน้ำจนลึกถึง 30 เมตร นิยมผสมพันธุ์กันมากที่สุดคือพระจันทร์เต็มดวง ประมาณ 3-4 วันแล้วนะครับแล้วก็ประมาณ พระอาทิตย์ตกดินประมาณ 3 ชั่วโมงโดยประมาณนะครับ มีทั้งหมดมากกว่า นะครับมีทั้งหมดมากกว่า 400 ชนิดนะครับ ในประเทศไทยสำรวจได้ว่าปะการังนะครับนานาชนิด มีไม่น้อยกว่า 270 ชนิดนะครับ ในจะให้พันธุ์ปลานั้น 4,000 กว่าชนิดมาอาศัยอยู่นะครับนะเพื่อเป็นห่วงโซ่อาหารนั่นเองนะครับ นี่คือคุณประโยชน์ของปะการัง เขา ออกไข่นะครับแล้วก็วางตัวเล็กๆนั้นเขาจับอะไรทานครับ
แพลงก์ตอนแพลงก์ตอน
มีใครรู้มั้งครับ นี่ ยังไม่
ยังไม่จบยังไม่หมด
น้อยไปมันมีเยอะแล้วอะไรครับแพลงก์ตอนอะไรครับ
กุ้ง
อะไรครับ
กุ้งเคย
อะไรครับยังไม่หมดครับยังไม่หมดครับ
อะไรอ่ะ
ใครกล้าฮะเดี๋ยวได้รางวัลครับ
แมลงหนอน
กุ้งกุ้งเคย
ถ้าหนอนก็อยู่บนบกแล้ว
หนอนทะเล
เถียงกันเลย
อะไรอ่ะ
ถือว่าตอบไม่หมดนะครับ ไดอะตอม
อ๋อ
ไดอะตอมฮะนี่อันนี้ยอมใช่ไหม ไดอะตอมนะครับนี่ครับ
จำไม่ได้จบ
เขาจะจับพวกแพลงก์ตอนนะครับแล้วก็ตัวเล็กๆนะครับ
เรียนสายคอมเรียนคอมพิวเตอร์มา
อ่ะหนึ่งคำถามปะการังมีกระดูกสันหลังไหมครับ
ไม่มี
ยิ้มอย่างนี้มีนะ เขามี
ก็มันไม่ใช่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอ่ะ
ง่ายไปใครๆก็รู้ไม่มีฮะนะฮะ
เออ
แล้วเขากินอาหารที่ไม่มีกระดูกสันหลังด้วยนะครับการขยายพันธุ์ของเขานะครับนั่นคือขยายเองแต่มนุษย์นั้น บางครั้งไปดำน้ำนะครับยิงปลาแล้วก็ไปเหยียบเขาเขาจะหักง่ายแข็งแต่กรอบ นะครับใครที่เป็นญาติผู้ชายเนี่ยมีญาติผู้ชายไปดำน้ำยิงปลาหรือว่าชาวตังเกเนี่ยบอกเขาด้วยว่าอย่าทำลายปะการังเลยโดยการเหยียบหรือเอาสมอเรือไปลากไปโยนตรงนั้นนะครับเขาจะหักง่ายนะครับ แล้วที่โตง่ายที่สุดก็คือนี่แหละฮะปะการังเขาฝางนะครับในการที่จะให้ปลาตัวน้อยๆเนี่ยมาออกไข่นะครับแล้วก็อาศัยพึ่งพาการเป็นห่วงโซ่อาหารนะครับให้ปูอยู่ได้ให้ปลาตัวเล็กอยู่ได้มีโม่อยู่ได้นะครับนี่คือคุณค่าของเราครับลำดับต่อไปเนี่ย ต้องอาจารย์โชคแล้วล่ะวิธีปลูกนะครับอาจารย์ครับเชิญฮะ
ครับ
อาจารย์ชา
ก่อนที่เราจะปลูกนะครับ
อาจารย์ชาอาจารย์ชา
เราก็ต้องมีเจ้าหน้าที่ที่จะต้องไปนำปะการังตรงนี้นะฮะปะการังเขากวางเนี่ยเราจะไปเอาจาก
ลำโพงไม่
ท้องทะเลนะครับ
ออกไหมออกอยู่นะ
ไม่ออกไหมครับเสียงดังไหมครับ คือ เราจะไปเอาที่ ที่เขามีอยู่ที่ปลูกที่มันเกิดขึ้นตามธรรมชาตินะฮะ ที่เกาะตรงนู้นนะฮะเขาจะไปเลือกกิ่งที่สมบูรณ์มานะครับแล้วมาตัดด้วยเครื่องมือของเจ้าหน้าที่เนี่ยนะฮะ เสร็จแล้วก็จะ ใช้ท่อแพตตาลอนนะฮะท่อ PVC นะฮะท่อ PVC นะฮะที่
นี่
เจ้าหน้าที่เตรียมไว้นี่ครับ ผูกด้วยเข็มขัดนะฮะเจาะรูแล้วก็สอดเข็มขัดเข้าไปนะฮะทำห่วงลักษณะอย่างนี้นะฮะ เสร็จแล้วก็จะเอาปะการัง เสียบเข้าไปในนี้นะฮะเสียบฮะปะการังฮะเสียบลงไปนะฮะประมาณ2 ถึง 3 เซนเข้าไปนะฮะ
แล้วก็ร้อยเชือก
แล้วเราเข็มขัดเข้าไปนะครับ ร้อยเข็มขัดเข้าไป
ร้อยเข็มขัด
ฮะ ครับแล้วรัดให้แน่นนะฮะรัดให้แน่นนะฮะให้แน่นเลยนะครับเพราะว่าถ้าไม่แน่นเนี่ยเดี๋ยวถูกคลื่นซัด หลุดได้นะครับ พอรัดแน่นเรียบร้อยนะครับก็จะนำ ท่อ PVC พร้อมกับที่รัดแน่นเรียบร้อยแล้วก็จะมาเสียบไว้ที่แปลงปลูกนะฮะที่เขาเตรียมไว้ให้ที่ ฮะ ที่เตรียมไว้ให้นะครับก็เสียบลงไปครบ ทั้งหมดนะฮะแปลงหนึ่งเนี่ยฮะในหนึ่งแปลงเนี่ยในหนึ่งแปลงเราเนี่ยมีทั้งหมดนะฮะ9ต้นนะครับบวกด้วยกันทั้งหมด9ต้นนะครับ นะฮะเสร็จแล้วพอเต็มเรียบร้อยแล้วก็ จะถ่ายรูปกันหรืออะไรก็จะถ่ายไปนะฮะ
Birthday birthday ไง birthday ไง birthday ให้ birthday ให้เขาฮะ
ถ่ายรูปนะฮะถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยก็รีบเอาลงไปแช่ในน้ำนะฮะลงไปแช่น้ำเพื่อว่า
นะฮะเป็นการ ให้ชีวิตใหม่
ไม่ให้ปะการังตายนะฮะ
เพราะอยู่ได้ไม่นานนะฮะอยู่บนบกนะครับต้องรีบปลูกเสร็จแล้วต้องรีบลงน้ำ
อยู่ได้ไม่นานนะครับ ก็ไป ลงไปแช่น้ำนี่ประมาณครึ่งหน้าแข้งของเราเนี่ยนะฮะไปแช่น้ำไว้ก่อน
อาจารย์ถ้ายังโยกใช้ได้ไหมครับยังโยก
โยกไม่ได้นะฮะต้องให้แน่นเลยนะฮะให้แน่นนะแน่นนะหลังจากนี้นะฮะเราก็ใช้นิ้วนะฮะนิ้วดึงกดแล้วดึงเข้าไปนะดึงให้แน่นนะครับ
ให้แน่นใช่ไหมฮะนิ่งนะฮะ สุภาพบุรุษช่วยครับ
นะฮะช่วยกันนะครับ
โอ้โหทิปมี
แล้วก็ ไม่หักครับไม่นิ่มไม่หักนะฮะ
สุภาพบุรุษชาคนเดียว
เสร็จแล้วนะครับก็
เสีย
เสียบให้เต็มเต็มแล้วก็ไปวางไว้ในน้ำนะครับ ข้อควรระวังนะครับปะการังนะครับ ข้อควรระวัง ปะการังเนี่ยนะฮะ อย่าให้หล่นลงพื้นนะครับ เนื่องจากว่าถ้าหล่นลงพื้นเนี่ย จะทำให้พวกทรายเม็ดเล็กๆนะฮะมันไปอุ
ทราย อุดคอนโดฮะ
ด ตามคอนโดของเขาเนี่ยนะฮะ
อุดโคโลนี
ทำให้เขาเนี่ยออกมาหาอาหารกินไม่ได้แล้วก็จะตาย ถ้าเกิดการตายนะฮะถ้าตายหมดเนี่ยอยู่ได้ไม่กี่วันนะจะเหม็นนะฮะเน่าเหม็นเหมือนสัตว์ตายนะฮะพวกนี้นะครับ แล้วก็ อีกประการหนึ่งก็ อย่าเอาขึ้นมาแล้วนะฮะเวลาพอเอาขึ้นมาแล้วเนี่ยอันนี้นะฮะนี่อันนี้ที่ขึ้นมาแล้วนี่นะฮะนี่อยู่ได้อาจจะลงไปน้ำตอนนี้อาจจะตายแล้วฮะ เพราะเนื่องจากว่าเขาจะอยู่ได้บน ขึ้นมาจากน้ำแล้วเนี่ยไม่เกิน 10 ถึง 15 นาที นะครับ
ต้องรีบทำ
ต้องรีบทำให้เสร็จนะฮะแล้วก็นำลงเสียบที่แปลงแล้วก็รีบเอาลงไปแช่น้ำต่อจากนั้นแล้วเจ้าหน้าที่ก็จะ นำขึ้นเรือเล็กลำที่จอดอยู่ตรงนี้นะฮะไปปลูกไว้ที่ โน่นนะฮะ ตรงหัวเขาด้านโน้นนะครับ หัวเขาด้านโน้นนะครับที่มีพื้นที่ที่เหมาะสำหรับ การปลูกปะการังเป็นอย่างยิ่งนะฮะ คือน้ำลึกอยู่ประมาณ 3-5 เมตรนะครับ แล้วไม่มีคลื่นลมแรงนะครับน้ำใสมีออกซิเจนมากๆนะครับ อุณหภูมิก็เขาบอกไปแล้วนะฮะ ว่า อยู่ประมาณ20 ถึง 32 องศาเซลเซียสนะฮะที่ปะการังจะเจริญเติบโตได้ดีนะครับ อันนี้นะฮะ เดี๋ยว มีอะไรไหม ช่วงนี้นะครับพอจะเข้าใจไหมครับ พอจะเข้าใจแล้วใช่ไหมครับว่าเดี๋ยวเราจะ เจ้าหน้าที่จะเตรียมแปลงไว้ให้แล้วนะครับอยู่ด้านหลังนะครับพร้อมทั้ง
เชิญเลยครับเชิญเลยฮะ เชิญเลยฮะ
ท่อ PVC นะฮะลักษณะอย่างนี้นะครับดูนะครับเดี๋ยวทำห่วงลักษณะอย่างนี้นะครับ